พาดู reaction ป๊าป๊ากิ้งซื้อรองเท้าที่แพงที่สุดในชีวิตให้แต่ในการทำคลิปนี้ไม่ใช่การอวดรวย ก็ไม่ได้ทำเพื่อคอนเทนต์ด้วยนะคะ การซื้อของให้ป๊าเนี่ยกิ้งทำประจำอยู่แล้วค่ะ แค่ก่อนหน้านี้ไม่เคยทำคลิปลงฐานที่บ้านกิ้งเนี่ยเขาเป็นคนไม่ค่อยอยากได้อะไรกันเลยค่ะ ทั้งป๊าม้า เฉพาะป๊าเนี่ยเขาเป็นคนพูดน้อยแทบจะไม่เคยได้ยินว่าเขาพูดว่าอยากได้อะไร ก็สังเกตเอาเองค่ะ กิ้งเนี่ยเขาจะวิ่งทุกเช้า ก็รู้สึกว่าอืมรองเท้ากีฬาเนี่ยแหละเขาจะได้ใช้ทุกวันด้วย มาปีนี้ก็พูดเองเลยค่ะว่ารองเท้ากีฬาอันเก่าอะพังแล้วเลยรีบบึ่งพามาไอคอนเลยค่ะป๊าอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ ต้องเอาใจมาด้วยนี่มาแปลกมากบอกว่าอยากได้ตุ๊กตา ตรงกลางค่ะสีชมพูไม่ทันได้เปิดถามใหญ่
ตัวอะไรลูก
กีกีลาล่า
ไหนอะ
ก็ถึงเวลาพาเด็กไปช้อปปิ้ง เข้ามาในช็อปไนกี้เจอคู่นี้ ก็จับจับเห็นราคาแล้วเดินหนีไปข้างๆว่าป๊าไม่ต้องดูหรอกใส่ดูก่อนชอบแล้วเดี๋ยวหนูต่อเขาเองใช่มุกนี้เขาไม่ยอมใส่นะ
ไม่ค่อยได้เหมาะกับการเดินขนาดนั้น ถ้าเดินเรื่อยๆมันจะรู้สึกว่าปวด
อ่า
เขาจะไปโฟกัสเรื่องการวิ่งการเด้งการทำความเร็วมากกว่า
อ่า
แต่ถ้าเป็นตัว invisible อ่ะที่ว่าเขาเหมาะคนที่แบบว่าเป็นรองช้ำอ่ะมันสามารถ
อ๋อ
recover ได้
อ่า
ซึ่งก็คือไม่เจ็บเพิ่มแต่ไม่ได้หายนะ
แต่อันนี้
ความคิดของป๊าเนี่ยรองเท้ากีฬามันจะอยู่ประมาณ สองสามพัน จ่ายเงินเสร็จสรรพเนี่ยออกมาหน้าร้าน อันเนี้ยเขาก็ยังไม่รู้นะว่า เจ็ดพันกลับมาอยู่ดีเขาก็ถามว่าคู่นี้เท่าไหร่ รู้ไหมว่าเขาทำยังไง เขาก็กอดแล้วเขาก็พูดว่าแบบขอบใจนะ เป็นอะไรที่ใจฟูมากเลยค่ะ การให้ของขวัญไม่ได้สำคัญที่ราคาหรอกค่ะ อยู่ที่ความรู้สึกที่เราอยากให้คนที่เรารักมากกว่า อย่าลืมเติมความรักความใส่ใจให้กับคนรอบข้างด้วยนะคะ